สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตร แนวทาง ชุด 2 ตัวล่าง แบบ 2 ชุดนะครับ ในงวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินคืองวดที่ออก32นะครับ งวดแรกคำนวณมาได้2 2 3 2เข้าที่ชุดนี้ครับ ผลออก32ต่อมาผลออก36มาที่ชุดนี้ครับ ถูกเป็น2งวดงวดที่3ครับผลออก85มาที่ชุดนี้ครับ ซึ่งสูตรอันนี้ครับเดินมาแล้ว3งวดติดเลยนะครับในงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่4ที่ผมจะมาวางไว้ชมกันสำหรับแนวทางงวดวันที่2พฤษภาคม68นะครับ ใครสนใจสูตรนี้ก็มาลองคำนวณ ดูกันครับ สูตรนี้ครับจะเริ่มคำนวณในงวดที่ออก54นะครับ เป็นสูตรเลข2ตัวแรกนะครับ จะเป็นแบบ2ชุดปักหลักนะครับที่10หน่วยนะครับ สูตรที่1จะเป็นสูตรหลัก10เด่น2ตัวนะก็จะมาจับกับสูตรหลักหน่วยตัวเดียวนะครับ2สูตรเป็นปักหลัก10และปักหลักหน่วยแรกนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ ในงวดแรกครับก็จะใช้ผล รางวัลที่1ใน งวดวันที่1มีนา68นะ นำมาตั้งคำนวณ ด่วนครับ สูตรที่1เหรียญ10แรกครับสูตรนี้ใช้ทำเป็นหลักหน่วย บวกกัน1ครั้งครับบวกกับหลัก10แรกคูณ4 5 4เป็น20 4บวก0บวก8คงที่อีก ครั้งเนาะบวกที่8คงที่อีกครั้ง4บวก8คงที่เป็น12นะครับ งวดแรกครับ หลัก10เด่นที่2กับ3นี่คือหลัก10ที่ได้ ในงวดแรกครับ4บวก8 12บวก1เป็น3นะครับเด่นที่2กับ3อันนี้คือ10แรกครับ ต่อมา สู่2สู่2อาจจะเป็นสูตรหน่วยแรกครับ สูตรที่2ดินตัวเดียวนั้นที่หลักหน่วยครับ เรามาดูวิธีคิดสูตรนี้ครับใช้ตำหลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยครับสูตรหลักหน่วยตัวเดียวสูตรนี้ครับใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยครับนำ8บวก4 8บวก4เป็น12บวกกับหน่วยแรกเป็น4 2บวกกับหน่วยแรกเป็น4เนาะ เป็นเท่ากับ6 2บวก4เป็น6แล้วบวกด้วย6คงที่อีกครั้งครับ 6บวก6คงที่เป็น12บวกกันได้เลข2นี่คือหลักหน่วยครับหน่วยแรกจับกับสู่10แรกที่ได้เด่น2ตัวครับเด่นที่2กับ3นี่คือ10แรกหลักหน่วยได้2 2สู่จับคู่กันก็จะได้2 2 3 2ครับ ก็ จับชุดได้2ชุดนี้นะครับผลออกงวดนั้นออก3 2นะครับ งวดแรกเข้าที่ชุดนี้ครับ ออก3 2เข้าชุดที่2นะครับ อันนี้จะเป็นงวดที่สูตรเริ่มเดินนะที่ผมทำให้ดู มันจะเป็นงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ มาที่ชุดนี้ออก3 2ครับ งวดต่อมาครับจะเป็นงวดที่2เราจะ5 4ออก3 2ต่อมาผลออก3 6ครับ เรานำเลขที่ออกในงวดนี้มาตั้งคำนวณดูครับจะเป็นงวดที่ออก3 2มาตั้งนะคำนวณเทียบดูครับ หลักสิบที่ได้ในงวดที่2นะครับงวดนั้นครับ ทำได้3กับ4ครับ ในงวดที่2 10แรงสูตรนี้คำนวณมาได้3กับ4ครับ ดีน้ำชมก็มาลองคำนวณดูครับ สูตร10แรกวิธีคิดใช้ตำแหน่งหลักหน่วย บวกกับ10แรงคูณ4ครับ3 4 12 3บวก2เป็น5 5บวกด้วย เลขคงที่คือ8 5บวก8คงที่เป็น13บวกกันได้3กับ4นี่คือ10แรงครับ ต่อมาครับสูตร2เป็นสูตรหลักหน่วยแรก สำหรับสูตรนี้วิธีคิดใช้ตำแหน่งหลักร้อยบวกกับหลักหน่วยครับหลักร้อยเป็น5ครับ5นำมาบวก กับหลักหน่วยครับ5บวก3เป็น8ก็นำมาบวกกับหลักหน่วยแรกคือ2นำ8บวก2ได้0บวกด้วย เลขคงที่ คือ6บวกด้วย6คงที่อีกครั้งครับ0บวก6คงที่ ได้6นี่ที่หลักหน่วยแรกครับทีนี้ก็นำ2สูตร ที่คำนวณได้นำมาจับคู่กันเลยครับก็จะได้2ชุดนี้2ชุดเด่น ชุดแรกได้3 6ชุดที่2เด่น4 6นะครับ ผลออก3 6ครับ ในงวดที่2เข้าที่ชุดนี้ครับ ออก3 6ถูกเป็น2งวดนะครับ งวดต่อมา งวดในงวดที่3ที่ผ่านมา ผลออก85ครับเราก็นำเลขยอในงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ มาต่อกันที่ สูตร หลัก10สูตรนี้ครับวิธีคิดก็ใช้ตำหลักหน่วยครับ หลักหน่วยเป็น7บวกกับหลัก10แรกเป็น3คูณ4นำ3คูณ4ได้เลยครับ เป็น12นำมาบวกกันครับ7บวก2ได้เท่า9ครับ บวกด้วย8ของที่9บวก8เป็น17บวกด้วย1เป็น8งวดที่3 10แรกสูตรนี้ได้7กับ8ต่อมาครับจะเป็น สูตรหาหลักหน่วยแรก นะครับสูตรนี้วิธีคิดก็นำหลักร้อยเป็น6นำมาบวกกับหลักหน่วยเป็น7 2เลขนี้บวกกันครับ นำ2เลขนี้บวกกันครับ6บวก7ได้เท่ากับ13เนาะก็บวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยแรกคือ6ยกมาบวกกันครับ3บวกเป็น9ครับแล้วก็บวกด้วย เลขคงที่ อีกครั้งเนาะ9บวก6คงที่ได้เท่ากับ15ครับอันนี้คือ หลักหน่วยตัวเดียวนะครับที่ใช้ก็นำมาจับกับ10แรกที่ได้2สูตรคำนวณมาได้7 8สูตรที่2เด่น5ครับก็จับคู่ได้จะได้7 5แบบนี้8 5ครับ งวดที่3ที่ผ่านมา ผลออกแรก8 5มาที่ชุดนี้ จะมี7 5 8 5ครับ ใน2ชุดนี้ ก็เข้าที่ชุด8 5ก็เดินมาต่อเนื่อง3งวดติดเลย นะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่4ครับที่ผมจะมาวางให้ชมกันนะสำหรับ FC ที่ติดตามอยู่นะครับ ใครสนใจสูตรนี้ก็มาดูกันครับทีนี้ผมก็จะนำที่จองงวดนี้ครับก็จะมาตั้งคำนวณเทียบให้ดูกัน นะครับ จะเป็นงวดที่ออก85ครับ มาตั้งคำนวณดูครับ สูตรที่1เป็นสูตร10ล่างครับมาลองคำนวณดูครับ นำหลักหน่วยและหลักหน่วยบวกที่10ล่างครับ10ล่างคูณ4ครับ8 4 3 2บวกกันครับ7บวก2เป็น9ครับบวกด้วย8ของที่9บวก8เป็น17บวกกันได้7กับ8งวดนี้10ล่างเด่น7กับ8นะครับ นำหลัก10ที่ทำได้เนาะ จะมาจับกับหลักหน่วยแรก ตัวเดียวนะครับ เราก็มาดูครับ สูตรหน่วยแรกสูตรนี้เรามาเทียบกับสูตร ในงวดที่ผ่านมาน้องหลักหน่วย ตัวเดียวนะสูตรในงวดที่ผ่านมา มาเทียบดูครับวิธีคิดก็ใช้ตำแหน่งหลักร้อยอยู่หลักหน่วยครับ หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยเป็น7บวกกับหน่วยแรกครับ แล้วก็บวกด้วย6คงที่อีกครั้งนะครับ ก็มาลองคำนวณดูครับนำ2บวก7ได้9บวกกับ5 9บวก5เป็น14บวกด้วย6คงที่เป็น0ในงวดนี้ครับหน่วยแรกที่ได้คือ0เด่นที่หน่วยแรกครับ จับกับ10แรกที่ได้7กับ8งวดเก่าเนาะในงวดที่3ก็ได้7กับ8งวดใหม่ก็ได้7กับ8เนี่ยอันนี้คือเลข เลข10แรงครับ เด่นที่10แรงนะครับปักหลักทั้ง2สูตรนะปักหลัก10หน่วยแรงนะครับก็จับคู่กันก็จะได้2ชุดนะครับ ทีนี้ ผมก็จะจับคู่ให้เลยครับชุดแรกได้70ชุดที่2เป็นชุด80นะครับท่านผู้ชมก็ ลองนำสูตรนี้ไปพิจารณาดูนะครับ ประมาณนี้นะนี่คือผลลัพธ์ในวันนี้ที่ได้จากสูตรนี้ นะครับสูตรนี้เด่นที่2ชุด นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับถ้ายังไม่มั่นใจก็ รอดูชุดสรุปอีกทีนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะมาสรุปล่างนะคัดตัวเน้นให้พร้อมกับเลขวิ่งนะก็มีหลายสูตรนะครับก็จะมาเทียบให้ดูกันนะครับคลิปนี้ก็ ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ